ก็ปีนี้นะครับผมก็ได้โอกาสมาเที่ยวชมนะครับแล้วก็ได้ร่วมตามบูธต่างๆเนี่ยก็โหผมว่ามีหลายบูธที่น่าสนใจมากนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับรถยนต์หรือว่า เป็น หนัง 4D อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราจะน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้ามาจะได้มาดูแล้วก็สัมผัสบรรยากาศที่จริงมากๆสัมผัสได้ด้วยเป็นดูเหมือนดูหนัง 4D เลยจริงๆนะฮะก็ สัมผัสได้มาเป็นตัวๆให้เห็นได้ตรงจริงๆเลยครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ความรู้ด้วยเรื่องของ ภาวะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการที่โลกเราเกิดมาได้ยังไงหรือว่าอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะ ได้รับความรู้แล้วก็สนุกไปด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งผมว่ามันก็ดีมากๆน่า คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ก็อยากให้ ลองพา น้องๆลูกๆหลานๆมาชมได้ดีมากครับ ก็ อยากเชิญชวนนะครับให้มางานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับก็ สำหรับปีนี้มีถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังทันนะครับยังมากันได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่า ปีนี้ไม่สะดวกไม่เป็นไรแต่เรามีทุกปีแน่นอนก็มีถึงปีหน้าปีต่อๆไปนะครับก็ติดตามข่าวสารให้ดีๆนะครับก็แต่ละปีก็จะมีใหม่ๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆมีของเล่นใหม่ๆให้น้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้มาสนุกร่วมกันนะครับมากันได้ทั้งครอบครัวเลยครับที่สำคัญฟรีด้วยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับ
แล้วเจอกันนะครับ